สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่า5พยักหนี และนี่ก็คือไอดีอันดับพลัง 400 กว่า สู่อันดับ 59 ของเซิร์ฟ แถมยังมีตัวละคร UR ครบทั้ง 6 ตัว วันนี้เราจะมาบอกวิธีการแก้ ID ทำยังไงให้ ID กลับมาโหด คลิปนี้มีคำตอบ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป 1 ล้าน sub ด้วยนะจ้า ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอาเห็นหมดทำไงดีวะเนี่ย 24 Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย แถมโปรโมชั่นลดราคา มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100%แพ็ค One Punch Man เราก็มีนะ นี่ไง โคตรถูกบอกเลย แถมใส่คูปอง morming ได้ส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย อุ้ย เข้าไวจัด อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือ5พยัคฆ์หนี วันนี้เราก็อยู่ช่อง แคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม onepunchmanthestrongest เนี่ยแน่นอนอย่างที่ทุกคนได้รับชม intro ไปวันนี้ ผมจะมาสอนวิธีการแก้ ID เนี่ยเพราะว่า ID เซิร์ฟ582 เนี่ยผมแก้จากอันดับ 400 กว่านะครับมาอยู่top เซิร์ฟอันดับ 59 นะเผื่อใครที่กำลัง ID พังนะครับหรือว่าใครที่มีตัวละครเยอะแต่ว่าสู้คนอื่นไม่ได้นะครับวันนี้ผมจะมาสอนด้วยตัวของผมเองนะครับแต่ก่อนที่ไปรับชม อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป 1 ล้าน sub ด้วยนะครับค่ะประมาณ 70,000 ก็จะ 1 ล้านแล้วนะครับแล้วก็ช่องเราไม่เหลือสมาชิกเพียง20 บาท 35 บาท 50 บาทเผื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ฟรีไฟ Roblox One Punch Man และเกมอื่นอีกมากมายนะครับสามารถสมัครมาเลยนะครับมีชื่อเขียวแล้วก็สติกเกอร์เท่ๆให้ใช้ ส่วนใครนะครับที่ ID พังจัดๆนะครับสามารถไปเติมได้ที่ 24 Pay นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปอง อย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยว่าคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับ มาครับก่อนอื่นก็ต้องมาดูนะวิธีการแก้ ID มันทำยังไงจัดไป มาครับก่อนอื่นเนี่ย ID เนี่ยสมัยก่อนผมก็เล่นเป็นตัวละคร SSR นี่แหละ ID มันพังนะครับช่วงนั้นนะคือแบบว่าอันดับ 400 กว่านะเออจำได้เลยทีมที่ผมเล่นเนี่ยก็จะมีแท้งท็อปนะครับมีหมา มีเกียโรมีทัตสึมากิเนี่ยเป็นฟินิกแมนนะครับเป็นฟูนะฟูนี่คือตัวแบกสมัยนั้นเลยนะสมัยตอนที่ผมอยู่อันดับ 400 กว่านะครับแล้วก็เริ่มนี่ครับอย่างแรกที่ผมเริ่มทำเนี่ยคือบาคุซันนะครับคือผมไม่มีลูกแก้วให้มันดีๆนะสำหรับตัวละคร SSR บวกเนี่ยผมก็เลยต้องทำบาคุซันมานะครับเป็นอันดับแรกนะครับแล้วก็มาเริ่มนะครับสุ่มคิงอ่ะเริ่มมีตัวดำนะครับเพื่อที่มาสุ่มคิงนะครับพอสุ่มคิงเสร็จปุ๊บผมก็มาทำแทงท็อป SSR บวกนะครับแล้วก็มาทำเป็นกระบองเหล็กนะครับแล้วก็เริ่มสุ่มโบลอสเริ่มสุ่มเฮลไฟนะครับเริ่มสุ่มแฝดประกายแสงนะครับเริ่มสุ่มจักรพรรดิเด็กมาเรื่อยๆนะครับก็คือ อย่างแรกนะครับผมจะบอกทุกคนว่า ถ้าสมมติว่าเราไม่มีตัวละคร UR เนี่ยแล้วเรามีลูกแก้วเนี่ยเพราะช่วงนี้เกมมันก็แจกหินฮีโร่หินปีศาจในกิจกรรมต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นลูกแก้วเนี่ยอย่างลูกแก้วราชาทะเลลูกแก้วหมาเฝ้าบ้านเนี่ยตอนนี้เขาก็เริ่มแจกแล้วนะครับเรา ก็สามารถทำตัวละคร SSR บวกมาเล่นก่อนได้นะอันนี้คือสิ่งที่ผมจะบอกนะครับแล้วก็พอเราใช้พวกตัว SSR บวกไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็ดองไอเทมไว้นะครับนี่ขนาดทีมผมมี UR ครบ6ตัวอะตัวดำผมยังเหลืออีก169นี่ครับตัวอาวุธอีก46นะของดองผมยังมีอีกบาร์เลยนะครับที่ยังไม่ได้ใช้นะพวกหินก็ยังมีนะครับเนี่ยอะหินเลือกผมก็ยังมีนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูหินแดงนะขนาด ID ผม ID แบบว่าสายกึ่งฟรีอ่ะใช้คำว่าสายกึ่งฟรีเลยเห็นปะมีอีกอย่างละเม็ดนะโคตรสุดนะครับคือแบบว่าผมก็ทำตัวละคร SR บวกเนี่ยครับมาเล่นคู่กับตัวละคร UR นะครับแล้วก็สิ่งที่ผมโฟกัสนะครับอย่างแรกที่ผมกลับมานะก็คือ rune ครับ rune เลยเพราะว่าไอ้ทักษะหรือพลังแฝงไอ้กลยุทธ์เนี่ยผมลงไม่ไหวครับสู้ไม่ไหวสิ่งแรกที่ผมโฟกัสนะครับคือ rune นะครับผมก็เริ่มมาทำเป็น rune โล่ก่อนนะครับแล้วก็เปิด rune ดาบนะเปิด rune ม่วงเปิด rune ใจนะครับเปิด rune เขียวแล้วก็เปิด rune แดงนะพอลงด่าน rune ครบเนี่ยทุก200เนี่ย200ด่านแล้วก็ด่านยากผมก็เกือบตันแล้วนะครับด่านยากคือมันจะตันอยู่ที่ด่าน100นะเผื่อใครไม่รู้นะครับเนี่ยผมก็เริ่มมาไล่ลงนะครับลงแบบจนเกือบครบนะครับพอผมติดนะครับหรือว่าแพ้ด่านไหนเนี่ยผมก็จะอัพ rune นะครับอัพ rune เสร็จปุ๊บนะครับผมก็จะกดไปหาพลังแฝงต่อนะนี่ก็คือเทคนิคเลยนะคือลง rune นะเปิด rune ให้เป็นอย่างๆไปนะอย่าเปิดสุ่ม4สุ่ม5นะผมแนะนำนะคือถ้าทำ rune โล่ก็โฟกัสโล่นะครับจะทำ rune เขียวก็โฟกัส rune เขียวนะครับทำให้ความสามารถมันออกนะครับแล้วก็มาที่หอจันเซียวนะครับผมก็มาสู้กับพวกพลังแฝงนะเพื่อหาพลังแฝงนะพอได้พลังแฝงมาเนี่ยผมก็มายัดพลังแฝงนะครับแล้วก็วิธีการใส่พลังแฝงเนี่ย ให้เราแบ่งเนี่ยครับให้เราแบ่งว่าฝั่งเราเนี่ยตัวละครของเรา6ตัวเนี่ยที่เราใช้เนี่ยตัวฮีโร่หรือปีศาจเยอะกว่ากันเนี่ยครับถ้าสมมติว่าฮีโร่เยอะนะครับแล้วเป็นสายต่อสู้เราก็เอาอาจจะเอาหมัดเนี่ยอาจจะเอาหมัดมาไว้ที่ฮีโร่ทั้งหมดก็ได้นะครับเนี่ยหมัดอย่างเงี้ยไปไว้ฮีโร่ก็ได้ของผมเนี่ยเน้นไปทางสายอาวุธนะครับผมก็เลยเอาหมัดเนี่ยมาไว้ที่สายอาวุธเนี่ยเพราะมีทั้งแฟลชประกายแสงแล้วก็มี Hellfire Flame เนี่ยครับก็ใส่ให้มันตรงสายกับตัวละครของเราเนี่ยแล้วก็หาพวกใบสีทองมาใส่นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยกรอบเนี่ยก็มีผลเหมือนกันนะกรอบเราก็ต้องใช้นะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยเปิด rune ให้ครบก่อนอย่างแรกนะแล้วก็หาพลังแฝงนะครับพอหาพลังแฝงเสร็จเนี่ยระหว่างที่เราเล่นไปเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะผ่านพวกฮีโร่ X ปีศาจหรือว่าโหมดต่างๆนะครับเราก็ต้องหาการรับดาวนะครับแล้วก็ทำการหาการรับดาวมายัดพวกไอเทมต่างๆนะครับในตัวละครของเรานะเนี่ยพอสมมุติว่าไอเทมของเราพอประมาณปุ๊บพอไหวปุ๊บใช่พอเราลงไหวเสร็จเราก็มาตรงนี้นี่ครับมาลุยฮีโร่ X ปีศาจนะบางทีก็ได้เพชรบางทีก็ได้ตั๋วบางทีก็ได้ของนู่นของนี่นะครับเพื่อที่มันดันพลังให้กับทีมของเรานะครับแล้วก็พวกคอฝึกฝนพวกโซแหละอันนี้ก็มีผลนะครับเพราะว่าถ้าเราใส่คอเลเวลสูงๆเนี่ยไว้ที่หน้าบ้านเนี่ยพลังมันจะขึ้นสูงนะเผื่อใครไม่รู้นะอันนี้คือผมบอกหมดทุกอย่างเลยนะเผื่อใครที่อยากดันพลังนะครับถ้า เราเอาคอเลเวลสูงเนี่ยไปไว้หลังบ้านนะครับแล้วเน้นแบบพวกคอที่เราเล่นน่ะพลังมันจะน้อยนะครับแต่ถ้าเราเอาคอเลเวลสูงเนี่ยมาไว้หน้าบ้านน่ะพลังทีมของเรามันจะขึ้นเยอะครับอันนี้คือเหตุผลเลยนะแล้วก็แผ่นทักษะเนี่ยผมแนะนำนะคือพยายามนะเปิดให้ครบทุกตัวละครนะครับสำหรับทีมหลักของเรานะเนี่ยเปิดให้ครบนะของผมยังขาดการ์ดอัพดาวอีก2อันนะแต่ตัวอื่นเนี่ยคือผมก็พยายามไล่รีมาอยู่นะครับเพราะว่าจะเอามายัดตัวละคร UR ทั้งหมดนะครับตอนนี้ทีมของผมก็จะเป็นเดี๋ยวผมกดให้ดูนะก็จะเป็นแทงท็อปเนี่ยเป็นจักรพรรดิเด็กเนี่ยเป็น G4 นะเป็นแฟลชประกายแสงเป็นคิงนะครับแล้วก็เฮลไฟเฟรมนะจริงมีโบลอสด้วยนะครับเพราะว่า ที่ไม่ใส่บอลล้อเนี่ยเพราะคอไม่ครบนะครับก็เลยไม่ได้ใส่นะที่คอมันไม่ครบก็เลยไม่ได้ใส่นะครับอ่ะอย่างแรกเนี่ยครับ rune 2พอเราเปิด rune ได้แล้วเนี่ยครับแนะนำให้ไปทำพลังแฝงนะครับพอเราใส่2อย่างนี้เสร็จปุ๊บใช่ป่ะพอเราใส่2อย่างนี้ได้แล้วให้เรานะครับมาทำการสู้กับพวกของนะครับของก็คือของแดงนะครับก็คืออุปกรณ์แดงนั่นแหละก็มาลงด่านของแดงนะอ่ะลงด่านของแดงพอได้ของแดงสักชิ้น2ชิ้นนะครับเราก็ค่อยมาลงหาการ์ด buff แดงนะครับนี่คือเทคนิคเลยนะอย่างแรกที่ผมโฟกัสเนี่ยตอนที่มาแก้ ID จากอันดับ400นะครับตอนนี้อันดับของผมนะครับอยู่ที่59ของเซิร์ฟนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะผมไม่รู้ว่ามันรวมตั้งแต่เซิร์ฟไหนบ้างนะอาจจะ581ถึง590นะขนาดรวมตั้งแต่581ยัน590นะผมยังอยู่ที่อันดับ59อ่ะแล้วของในกระเป๋าผมยังอีกบานอ่ะตัวดำผมก็เกือบ180นะทีมของผมก็ UR ก็ครบแล้วนะอย่างที่ผมบอกกันเนี่ยก็คือ ทำตัวละคร SSR บวกมาเล่นก่อนเพราะช่วงเนี้ยเกมมันแจกหินเหลืองนะครับแล้วก็พวกลูกแก้วแล้วก็ตัวม่วงอ่ะเยอะขึ้นนะครับก็สามารถทำตัวละคร SSR บวกเก่าๆมาแบกก่อนนะครับแล้วก็มาลง rune ให้ครบมาลงพลังแฝงเนี่ยมาลงด่านของแดงมาลงด่านการ์ด buff แดงนะครับแล้วก็ค่อยหาการ์ด up ดาวนะครับแล้วก็ทำเป็นพวกแบบการ์ด buff ให้เป็นสีแดงแล้วก็ทำให้ของอ่ะกลายเป็นสีแดงนะครับเราก็จะได้แบบว่ามาลุยโหมดต่างๆได้ง่ายขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นพวกไลท์ที่สุดหรือว่า3วง3บ้านเนี่ยคือเราสามารถทำได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เราก็ดองของรอไว้นะแล้วก็แนะนำเนี่ยให้เราดองไว้เนี่ยพอมันมี rate up มาเนี่ยเราก็ค่อยเปิดนะครับอย่าเพิ่งไปเปิดนะถ้ายังไม่มีจริงก็ยังไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับแต่ถ้าพอแบบมี rate up มาปุ๊บแล้วพอเปิดครบ10 ครั้ง100 ครั้งเนี่ยแล้วได้ของเนี่ยค่อยเปิดทีเดียวก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะคือเราจะได้ของเพิ่มนั่นเองนะครับไม่ต้องห่วงคือมันจะทำให้เราโหดขึ้นนั่นเองนะครับตอนนี้ผมก็อยู่กิวนะเดี๋ยวพาไปดูกิว นี่ แบบว่ากิวอันดับหนึ่งของเซิร์ฟแบบว่าอยากได้อาวุธ G4 อ่ะอาวุธ G4 แบบ2อันน่ะจะได้ยัดอาวุธ4ดาวนะอ่ะเดี๋ยวมาเช็คสมาชิกกิวกันบ้างนะไม่ค่อยได้เข้ามาดีนี้สักเท่าไหร่นะตอนนี้ก็เป็นกิวอันดับหนึ่งของเซิร์ฟนะมีท็อปบ๊อบบี้เอ็กเนี่ยคนนี้เป็นหัวกิวเนี่ยแล้วก็มาหมูเด้งเนี่ยอยู่ที่80ล้านนะแล้วก็เป็นเหมือนน้องจีเนี่ยแล้วก็มีปอนะแล้วก็มีคีรานะไอ้นี่ไอมาโอนะไอเมานะแล้วก็น้องมดนี่ครับแล้วก็เป็น PNX นี่ครับแล้วก็เป็น5พยัคฆ์ถอยนะที่ไม่อยากใช้5พยัคฆ์หนีเพราะว่าไอดีนี้มัน5พยัคฆ์ถอยไงเราไม่ได้เติมเยอะเนี่ยแล้วก็หัวกิวของเราแนวเอเวอร์ลีนเนี่ยแล้วก็ชิโรงอามิเนี่ยแล้วก็มี ติ่งทรงนะครับแล้วก็เบสนะครับแล้วก็เป็นลิฟนะครับแล้วก็เป็นแบมนะครับแล้วก็เป็น FGO คาน่านะเป็นแลน่านะครับแล้วก็เป็นกิวก้านะครับแล้วก็เป็นแอสตาอะไรของแม่ก็ไม่รู้นะแล้วก็เอนจี้นะครับแล้วก็ปกป้องนะครับแล้วก็มึงมันล้านมึงเหนือมันล้านไอเวน <laughs> แล้วก็มาวิทเนี่ยเป็นทาเกรุนะไม่ใช่ทาเครุนะทาเกรุ แล้วก็เบสนะครับแล้วก็เป็นทรงยคิงนะแล้วก็เป็นมิโลนะครับมิโลนะแล้วก็เป็นเฮเฮนะหรือฮีฮีก็ไม่รู้แม่งนะ <laughs> แล้วก็เป็น ข้าวปลานะไม่รู้จะถูกหรือเปล่าแล้วก็เป็นคางเงโน่เนี่ยก็เป็นเบอร์หารนะครับแต่ผมเบอร์หี <laughs> ไม่ใช่เนี่ยเป็นอุราซาตะคะใครตั้งชื่อให้มึงกูถามจริงใครตั้งชื่อให้มึงเนี่ยอุราซาตะคะอะไรของมึงเนี่ยแล้วก็เป็นแจนซี่ซีเนี่ยแล้วก็เป็น โดแบสทอยนะครับแล้วก็เป็นแคสลานนะครับแล้วก็เป็นกูถามจริงนะใครตั้งชื่อให้คนในกิวกูอยากจะตบแม่งจริงแล้วก็เป็นยิ้มแป้นนะครับแล้วก็เป็นอุดรูกะละมัง มิตสึยะโควินแล้วก็อันปูรณานะครับนี่นะคือสมาชิกในกิลด์ของเราอันดับหนึ่งของเซิร์ฟนะครับเดี๋ยวผมจะพาไป test เนี่ยว่า ID พังอันดับ400กว่ามาอยู่ที่อันดับ59เนี่ยเราจะโหดขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปหาหัวกัน ไอราชาแล้วกันอะราชารับ add หน่อยรับ add ไปแล้วนะติดตามให้ด้วยพี่ชายผมปุ๊บราชานะครับเราจะมาหัวกับบักราชานะมาดูว่าใครจะตึงกว่ากันเนี่ย เปิดสนามมานะจังหวะนี้มันดูกันว่าฝั่งเราหรือราชาใครจะได้เป็นราชาเอ้ยฝั่งราชาแม่งมีโกคสึด้วยเยโดโคตรตึงจัดนะกด auto ไปมันมีคอเด็กด้วยนะตัวละครมันก็สวยอยู่เหมือนกันนะตัวละครมันสวยนะมีโกคสึด้วยนะแต่ประเด็นโกคสึผมไม่ได้เอานะครับเพราะว่าผมเก็บตัวดำไว้ไงตอนนี้ก็กะว่าเดี๋ยวไปเล่น ราชาทะเลเนี่ยเพราะว่าจะมาแทนแท้งท็อปเนี่ยครับเพราะว่าแท้งท็อปตอนนี้ถอดไม่ได้จริงๆนะคอไม่ครบ <laughs> ถอดแล้วคอไม่ครบนะต้องใส่ไว้ก่อนนะครับรอจนกว่าราชาทะเลลึกจะเข้ามาเองเนี่ย เพราะต้องใส่ไว้เดี๋ยวคอไม่ครบแล้วก็จะโดนพวกกระทืบนะฝั่งตรงข้ามก็ไล่นะเพราะฝั่งตรงข้ามมันเร็วกว่าเราเองนะฟึบแล้วมันก็เด้งเลือดนะครับเด้งเลือดมานะครับแล้วก็ได้เวลาฟึบไปเลยลูกพ่อนี่ครับดาวแห่งแสงจากแฟลตของเรานะครับโดดขึ้นฟ้าไปฟึบฟึบฟึบบักเข้าไปนี่งาน16 ล้านจุกเลยมึงแล้วก็ได้เวลานะครับเสียงแห่งความหวังจากฝั่งเราเนี่ยครับฟิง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 เด้งเลือดนะโบคิงผมมีอาวุธเฉพาะนะนี่เป็นการโดนสะท้อนไป1ดอก15 ล้านนะครับดาบแห่งแสงจากแฟดฝั่งตรงข้ามใหม่หนึ่งทีนะแต่ฝั่งตรงข้ามเขามีโกคสึนะเหมือนเราจะเสียเปรียบนะแม่งป่ามา70 ล้านนะแรงจัดนะแล้วก็โดนสะท้อนไปอีก12 ล้านนะครับคิงฝั่งตรงข้ามเสียงแห่งความหวังใหม่หนึ่งทีนะกริ๊งกริ๊งกริ๊งโอเคจัดไปลูกพ่อปุ๊บนี่เดี๋ยวก็โดนสะท้อนไปอีกนี่ครับแล้วก็ได้เวลาดาบแห่งแสงจากฝั่งของเรานะครับฟึบฝั่งตรงข้ามไม่มีตัวสะท้อนนะครับเราก็สบายนะก็ปาดไปแบบชิวๆนะฝั่งตรงข้ามคือโดนน้ำปาดไปก็ติดโล่ไป2นะครับแล้วก็ดาบแห่งแสงจากฝั่งเราอีกหนึ่งทีครับฟึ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 บโบเข้าไปนะโอ้โหถือว่ารุนแรง51 ล้านโหติดโล่ไป3อย่างนี้ชิวเลยนะหมัดไอ้จ่อยเข้ามาได้ต่อยปุ๊บแล้วก็หมัดมาครับหมัดดาบแห่งแสงนะฟุบจากแฟลประกายแสงมาโบโหแรงจัดไป17 ล้านติดโล่3นะฝั่งตรงข้ามโดนสะท้อนไปนะขึ้นเลเซอร์ข้างจาก G4 นะครับยิงนะครับยิงมาที่แทงท็อปของเรานะครับแต่ว่ายืนได้อยู่เนี่ยแล้วก็ได้เวลาดาบแห่งแสงหนึ่งที่จากแฟลประกายแสงครับฟุบปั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 บโบเข้าไปนี่เป็นไง40 ล้านฝั่งตรงข้ามไปโหคิงหายแล้วนะครับฝั่งตรงข้ามคิงหายแล้วนะแล้วก็ G4 นะครับโลจางนะครับเหลือ X0 นะครับแล้วก็ดาบแห่งแสงจากฝั่งเราสวนไปอีกหนึ่งทีครับปุ๊บบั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 บโบโห92 ล้านนะครับโหติดโล่ติดโล่หายไปเนี่ยฝั่งตรงข้ามคือหายของจริงนะครับหายไป2นะครับแทงท็อปนะครับถอดเข็มขัดมานะปาหินไปเย็ดตูดนะครับแล้วก็หมัดไอ้จ่อยเข้าไปไล่ต่อยนะครับปุ๊บ แล้วก็ดาบแห่งแสงนะครับโดดขึ้นฟ้าแล้วก็ปุ๊บมาครับปับปับปับโบเข้าไปหูยถือว่ารุนแรงจัด156 ล้านแทงท็อปเราตายนะตอนนี้โดนสะท้อนไปเนี่ยก็ได้เวลาคมเขี้ยวเพิงระเบิดครับเอาไฟงัดหน้านะก็ได้เวลาปุ๊บงัดหัวตั้มมันติดไฟเนี่ยยางสดนี่สายยางสดมาได้จ่อยเอาไปหนึ่งดอกนะครับเอาไปหนับหนึ่งนะดาบแห่งแสงนะจากฝ่ายฝั่งตรงข้ามนะครับได้เวลาไล่มาฟับโบครับมาดูกันว่า3ตัวของเราจะสู้4ตัวของเขาไหวหรือเปล่านะสนามแรกไปฝั่งตรงข้ามทำงานนะโฮโลแกรมสไตล์จากฝั่งตรงข้ามนะจักรพรรดิเด็กเวนนะครับปุ๊บปล่อยหมามานะครับปุ๊บเข้ามาไล่โจมตีเราแล้วตัวแฟนของเรายืนได้เนี่ยแล้วก็โล่ของเราก็เป็น X2 ทุกตัวด้วยนะครับปุ๊บแฟดของเราก็ปาสวนกลับไปทันทีนะครับจังหวะนี้แต่ฝั่งตรงข้ามมีโกเสือนะคอยรับโล่อยู่นะแต่ว่าแฟดฝั่งตรงข้ามนะโดนไฟของเรานะครับเป็นงานโดนไฟเข้าไปนะครับถึงกับโดนย่างสดเลยนะแล้วคิงของเราก็พาเพื่อเน่งเลือดหมายจ่อยก็เข้าไปต่อยอีกหนับหนึ่งนะครับปุ๊บแล้วเข้าสู่ turn ที่2นะครับมา ฝั่งตรงข้ามนะครับดาบแห่งแสงมาหนึ่งทีนะฟึบมาดูว่าโลโกเคสึของฝั่งตรงข้ามกับโล่จักรพรรดิเด็กของเราเนี่ยอะไรจะเหนียวกว่ากันนะฟึบแล้วก็ได้เวลาดาบแห่งแสงจากฝั่งเราป่าสวนกลับไปฟึบปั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 บโบเข้าไปนะครับ20 damage เนี่ยแล้วก็ได้เวลาฟึบอ่ะ ดาบแห่งแสงหนึ่งทีนะจากไฟประกายแสงนะฟึบไปฟึบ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 โบโอ้โหถือว่ารุนแรงนะครับฝั่งตรงข้ามติดโล่กันอีกแล้วนะก็ดาบแห่งแสงหนึ่งทีจากฝั่งเราไปเลยลูกพ่อปุ๊บโดดขึ้นฟ้าก็ได้ปะปับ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 โบเข้าไปนะครับ20 ล้านนะครับของแท้นะครับดาบแดงยังไม่ทำงานนะจังหวะนี้มาจ่อยต่อยเข้าไปอีกหนับหนึ่งนะ ถึงแทงท้องไม่อยู่แต่หมัดไอ้จ่อยยังอยู่นะครับฟึบแล้วก็ได้ละไล่มานะจากฝั่งตรงข้ามนะครับจังหวะนี้ฟึบแล้วก็โดนไฟยังไม่ย่อท้อไปนะครับคือเลเซอร์ข้างจาก G4 นะครับฉีดมาที่แฟตของเรานะครับเข้านะครับเข้าแต่ว่าโล่ยังอยู่นะครับดาบแห่งแสงนะครับได้เวลาโดดขึ้นฟ้าไปอีกหนึ่งทีฟึบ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 บากเข้าไปนะครับฝั่งตรงข้ามโดนเข้าไปอีกหนึ่งทีนะครับแล้วก็ได้เวลารุนแดงทำงานมายังนะครับโกเคสึไม่มีลูกไฟนะต่อยธรรมดามาหนึ่งดอกนะครับแล้วก็โดนดาบแห่งแสงจากฝั่งเรานะครับโดดขึ้นฟ้ามาอีกหนึ่งทีฟึบฟึบฟึบโบหูจักรพรรดิเด็กยืนไม่อยู่แล้วจังหวะนี้ครับฝั่งตรงข้ามเหลือ3นะครับ3-3เท่ากันนะครับดาบแดงทำงานจังหวะนี้ G4 ครับ G4 โดนนะฝั่งตรงข้ามเหลือแค่โกเคสึกับแฟตเท่านั้นนะโอ้โหได้เวลาย่างสดจากเฮลไฟนะชอบเลยครับปั๊บงัดหัวไปหนึ่งทีนะติดหลบหลีกครับแต่ว่าไฟหลบไม่ได้ครับถึงหลบ damage ได้แต่ว่าไฟหลบไม่ได้นะครับดาบแห่งแสงจากแฟดฝั่งตรงข้ามมานะฟุบโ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 บเข้ามานะครับ14 ล้านนะครับ3ตัวของเราตอนนี้โล่เหลือ X1 นะครับงานจะเข้านะครับเสียงแห่งความหวังจากคิงนะครับมาดูกันว่าเป็นเสียงแห่งความหวังจริงหรือเปล่านะฟุบ เด้งเลือดครับโอเคเด้งเลือดให้แฟนมาไอ้จ่อยต่อยไปที่แฟดหนึ่งทีนะจังหวะนี้ดาบแห่งแสงจากฝั่งตรงข้ามครับโดดขึ้นฟ้าแล้วก็ฟุบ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 โบเข้ามาหนึ่งทีนะหูยแล้วฝั่งเรามีโกคสึนะ3ตัวหน้าของเรานี่ไม่มีมันตายนะบอกเลยนะปุ๊บแล้วเข้าสู่ turn ที่3นะดาบแห่งแสงจากฝั่งตรงข้ามมาอีกรอบนะฟุบปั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 บโบเข้ามานะโอ้โหถือว่ารุนแรงจัดนะภาวนาอย่าให้โล่แตกแล้วก็อย่าเพิ่งตายนะดาบแห่งแสงจากแฟดของเรานะปุ๊บมาอีกหนึ่งรอบปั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 บโบเข้าไปโอ้โห แฟดยังยืนได้อยู่นะแล้วก็โกคสึทำทรงเหมือนโล่จะจางนะทำทรงเหมือนโล่โกคสึจะหมดแล้วนะปุ๊บแล้วก็ต้องปาดดิหมดแล้วต้องปาดนะโอ้โหฝั่งตรงข้ามเหลือแค่แฟดตัวเดียวเท่านั้นนะแล้วก็ได้เวลาแฟดของเรานะจังหวะนี้คือเราได้เปรียบนะมาดูว่าแฟดตรงข้ามเนี่ยจะไล่ ulti แล้วเก็บเราได้3ตัวหรือเปล่านะฟึบแล้วก็มาจ่อยเอาไปอีกหนับหนึ่งนะตอนนี้ภาพพักหน้าจอมาทันทีเนี่ยดาบแห่งแสงจากฝั่งเรานะครับปุ๊บโอ้ยจากฝั่งตรงข้ามนะปาดมานะครับฟึบเข้ามานะครับแต่ว่ายืนได้นะปุ๊บแล้วก็ได้เวลาคมเขี้ยวเพลิงระเบิดนะครับปุ๊บนี่เป็นไงงัดหน้าไปหนึ่งทีแล้วก็ตั้มงัดหัวนะครับถึงคุณจะหลบได้นะแต่คุณไม่สามารถหลบไฟได้แล้วก็หลบหมัดไอ้จ่อยของเราได้เนี่ยดาบแห่งแสงจากฝั่งตรงข้ามนะครับได้เวลาโดดขึ้นฟ้ามาอีกหนึ่งรอบแล้วฟูฟูฟูบากเข้ามานะโอ้ยถือว่ารุนแรงเนี่ยแต่ว่าโล่ของเรายังอยู่เนี่ยแล้วก็โล่ของเขาก็เหมือนจะจางนะแต่ว่าไฟยังอยู่นะฟึบแล้วก็คิงนะครับได้เวลาเด้งเลือดนะปริงโอเคแฟดของเราไม่ตายนะหมัดไอ้จ่อยเข้าไปหนึ่งดอกนะครับแล้วก็ดาบแห่งแสงจากฝั่งตรงข้ามโดดขึ้นฟ้ามาครับโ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 อ้โห34 ล้านว่ะ34 ล้านแล้วก็โดนไฟเนี่ยไฟไม่ย่อท้อหายแล้วก็โดนไฟอีกหนึ่งทีนะครับดาบแห่งแสงจากฝั่งตรงข้ามมาอีกหนึ่งรอบครับฟุบบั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 บโบโอ้โหแรงว่ะแฟดอย่าเพิ่งตายนะแฟดเราอย่าเพิ่งตายนะแล้วก็ดาบแห่งแสงหนึ่งทีนะครับจากฝั่งเราไปฟุบปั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 บโบโอ้โหยี่ตายเถอะพี่เรียบร้อยเย่ เย่ไฟเผาตายไปไงโหดจัดเนี่ยสำหรับเป็นยังไงกันบ้างครับกับวิธีการแก้ ID ที่ผมได้ทำการรวบรวมมาเนี่ยบอกเลยเนี่ยใครที่ ID พังเนี่ยแล้วก็เลิกเล่นไปนะสามารถมาลองแก้ด้วยกันได้เนี่ยเพราะว่าผมก็ทำให้ทุกคนได้รับชมแล้วเนี่ยก็ประมาณนี้เลยเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1 ล้าน sub ด้วยนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า bye bye ครับผม